ไปอยู่กรุงเทพอ่ะ ตั้งใจเรียนนะลูก ประหยัดประหยัดหน่อย ค่าเรียนมันแพง
จ้ะแม่หนูจะช่วยแม่ทำงานเก็บเงินนะจ๊ะ
จ้ะ โชคดีนะลูก
สวัสดีครับ
ครับ
ก็บิ๊กนะฮะบิ๊กNapAt ตั้งสง่า
ก็นิกนะครับวีรยุทธกระจ่างศรีครับ
ครับพวกเราก็เป็นผู้กำกับทวิผู้กำกับจากเรื่องภาพยนตร์สั้นเรื่องทวิครา วันนี้นะฮะเราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้กันว่า ที่มาของเรื่องนี้เป็นยังไง
ที่มาเรื่องนี้ก็คือ จริงๆแล้วเรื่องนี้คือเพื่อนเราเล่าให้ฟังแต่มันเป็นเรื่องที่มันแบบสั้นๆเป็นเรื่องที่มัน เหมือนเป็นประเด็นของสังคมมากกว่าเป็นเรื่องจริงที่เคยเกิดขึ้นจริงในหน้าหนังสือพิมพ์นะครับอาจจะ หน้าหนังสือพิมพ์มันเป็นประเด็นที่สะเทือนใจก็เลยเอามา ทำหนังดูเอามาแต่งเติมเอามาแต่งบทปรับบทอะไรเงี้ยก็เลยกลายเป็นทวิครา ที่เห็นที่ on air อยู่ตอนเนี้ย
โอเค take ใหม่เลยนะครับ เงียบเสียงด้วยนะครับ
ฮะ Action
สำหรับเรื่องนี้นะฮะก็ เราก็ได้ผมนะฮะก็ที่มาช่วยมาทำงานเรื่องนี้ด้วยเนี่ยก็เพราะว่าตอนนั้นนิกก็ส่งบทหนังมาให้ มาบทร่างแรกอะมานั่งดูว่าสนใจจะมาทำภาพยนตร์ด้วยกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือแต่ละคนพวกเราสองคนก็เหมือนกับว่าทำหนังกันมาหลายเรื่องแล้วอะไรเงี้ยแต่ละคนก็ทำเป็นแนวทางของตัวเองมีลายเซ็นของตัวเองนะฮะแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยลองมาดูซิว่าเราเอาลายเซ็นของทั้งสองคนที่มีความเป็นของตัวของตัวเองเนี่ยมาผสมกันแล้วลองดูว่ามันจะออกมาเป็นยังไงซึ่งพอผลออกมา feedback แรกก็รู้สึกว่า
feedback รู้สึกชื่นใจครับเพราะว่า
ชื่นใจ
รู้สึกว่า ผิดเกินไม่ผิดคาดเกินคาดที่
ได้
เกินคาดที่หวังไว้ว่าคนดูจบแล้วคงจะ ได้อะไร ประมาณหนึ่งแต่ รู้สึกว่าแบบพอหนังจบอะได้เสียงตบมืออะไรเงี้ย ได้เสียงตบมือแล้วหายเหนื่อยบางคนก็อินกับหนังร้องไห้ไปด้วยอะไรเงี้ยก็แบบ
หายเหนื่อย
ภูมิใจที่ทำให้คนดูมีอารมณ์ร่วมกับหนังเราได้อะ
โอเคก่อนนะ
มาร์ค
แหมเดี๋ยวนี้มีเงินใช้สบายเลยนะ ไปแล้ว
ครับก็ ไอ้เรื่องนี้มันแบบว่า มันเป็นหนังที่พลิกล็อกเหมือนกันคือก่อนหน้านี้ ที่สนใจมากเนี่ยแล้วอยากจะเอามาทำเป็นหนังเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็ทำหนังที่แบบว่าเป็นแนวแบบ แนว colorful แบบ joyful มองโลกในแง่ดีตลอดพอเรามาทำอะไรที่มันเป็นความเป็นจริงของสังคมเสียดสีสังคมหรือว่าสะเทือน สะท้อนความมุมจุด หนึ่งของสังคมเนี่ยที่มันอยู่ในมุมที่คนไม่ได้ใส่ใจกันมากมากนัก ก็มันทำให้เราได้เห็นหลายอย่างเหมือนกับว่าเราเล่าเรื่องในเชิงลบอะครับแล้วเราก็ปรากฏว่ามันก็ออกมาโอเคเลย ทีนี้ก็คงต้องเป็นผู้ชมที่จะต้องพิสูจน์ดูว่า พวกเราสองคนได้ถ่ายทอดออกมาดีแค่ไหน